โอ้เอาละครับพี่ลาวีระครับโอ้ตอนนี้เราเดินเข้ามาข้างในโบสถ์ใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผมครับผมนั่นนี่
แล้วเรามองเห็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งหรือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่คล้ายๆกับของไทยมากเลย
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
ครับ
มีความ
นั่นก็
ครับเชิญ
สำคัญ
คือ
ครับเชิญ
นะฮะ
อะไรครับเนี่ย
นั่นนี่คือเรื่องราวของรามเกียรติ์นะครับ
เหรอฮะ
รามเกียรติ์ภาษาเขมรเรียกว่าเรียมเกครับ
ครับ
เรียมเก
ครับผมตอนนี้นะครับท่านจะมองเห็น
อ่า
ภาพจำหลักแม้แต่เป็นปูนปั้นนะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าอาจจะลวดลายของเขาจะสวยงามมากเลยทีเดียวและตรงนี้ก็คือทศกัณฐ์นะครับสู้กับพระรามครับ
อืม
พระราม
ครับ
นะครับสู้กับพระราม
นะฮะ
อืม
ครับหมายถึงว่าตอนสุดท้ายก่อนที่จะพระรามได้ชิงเอานางสีดาแล้วครับตอนนี้ครับนะครับ
อืม
และท่านสังเกตข้างล่างก็เหมือนกันครับชั้นล่างนะครับตามไปชั้นล่างจนกระทั่งชั้นบนแต่ชั้นล่างจะมีกองทัพระหว่างพระรามและทศกัณฐ์ครับ
อืมก็บ่งบอกได้เลยว่าถูกสร้างในยุคสมัยที่เป็นประเทศไทยเราได้มาอยู่ณตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ ครับผมถูกต้องครับ
โอ้โหก็จะดูยังเป็นเอกลักษณ์ไทยๆผสมกับ
ครับ
รูปแบบที่เราเห็นอย่างนี้จะคุ้นเคยกันมากขึ้นหลายคนก็บอกว่าได้รับบทบาทอิทธิพลมาส่วนหนึ่งของอินเดียทางใต้ด้วยนั่นคือความสำคัญอย่างไรถึงวัดนี้เกิดมาถึงมีส่วนสำคัญ
ใช่ครับ ครับ ถูกครับ คือหมายถึงว่าวัฒนธรรมต่างๆถูกสลับถูกประยุกต์นะครับเรียกว่าประยุกต์ท่านสังเกตว่าถ้าท่านย้อนไปดูปราสาทต่างๆในปราสาทที่เก่าๆยกตัวอย่างเมืองอาณาจักรเจินละ
ครับ อืม ครับ
มีประมาณ300กว่าปราสาทท่านจะเห็นศิลปะอินเดียล้วนๆโดยยังไม่ได้สลับปรับเปลี่ยนเลย
เหรอครับ
อืม
อ๋อ
มีตั้งแต่รูปทวาบาลหรือรูปเทพต่างๆยังมัดมวยผมอยู่ข้างบนอยู่เลยครับ
ก็ยังมีอยู่ยังมีอยู่อ่า
อันนั้นเต็มๆ แต่พอลั่งมาจากนั้นนะครับพอมาถึงยุคเมืองพระนครเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
แต่ภาพจำหลักอยู่บนฝาผนังไม่ว่า
ครับ
ปราสาทใดก็แล้วแต่ก็เกี่ยวข้องกับรามเกียรติ์เกี่ยวข้องกับอินเดียทั้งสิ้นเลย
ครับนั่นคือ
อืม
แม้แต่วัฒนธรรมได้ทุกประยกมาเป็นของตัวเองหรือวัฒนธรรมของตัวเองแล้วครับ
เรื่องราวที่วัฒนธรรม อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะสร้างวัดในภายหลังหมายถึงว่าภายหลัง ไม่ได้สร้างปราสาทอีกเลยใช่ไหมครับภายหลังสร้างปราสาทแล้ววัดต่างๆก็จะเอาจำหลักมาจากอังกอร์วัด
ครับ
อืม
คือเอาจำหลักมาจากอังกอร์วัดเลยครับ
อืมอ่ะโอเค
ครับ
เอาละ
นี่ก็คือส่วนหนึ่งของโบสถ์แห่งนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
ด้าน
ต่อเลยครับว่า
ครับ
หลังของโบสถ์นั้นเห็น
มีอะไร
ครับ
ว่ามีความสำคัญในสมัยรัชกาลที่5ด้วย
ครับผมใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามดูว่าตราสัญลักษณ์ในรัชกาลที่5ของท่าน
ก็ ครับ เป็นอย่างไรใช่ไหมครับ
อภัยภูเบศรนั้นซึ่งหลายคนจะคุ้นเคยกับยาอภัยภูเบศร
ครับ ถูก
นะครับที่เมืองจังหวัด
เอาชายนะครับชาย
ปราจีนบุรีเดี๋ยวเราไปดูครับ
ครับ
ตามมาเลยครับ
เรียนเชิญเลยครับด้านใน
ថ្ងៃនេះនឹងមានព្រីងកនាងមានវាសនា ថ្ងៃនេះនឹងមានព្រីងកនាងមានវាសនាបានមកជួបយាយតាកនាងស្រីដល់ហើយអូល្អបងអើយកនាងស្រីនឹងដល់ហើយមិនកំបែមុខកាន់តងកំបែខ្នងកាន់តៃកំបែមុខកាន់តងកំបែខ្នងកាន់តៃកនាងស្រីដល់ហើយបែបានអុយរីទទួលអូល្អ បងអើយម៉ែបានអើយនៅរៀបរួលអាចាចាចា
โอ้โห คุณผู้ชมครับสวยสดงดงามมากเลยครับคุณผู้ชมครับและที่ตรงนี้นะที่เป็นการบ่งบอกว่าถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่5นะครับแล้วก็ เป็นวัดคล้ายคลึงกับที่อยู่ทาง ปราจีนบุรีของประเทศไทยนะครับนั่นก็คือนั่นครับ ข้างบนครับที่บ่งบอกครับ นะคุณผู้ชมครับสวยสดงดงามมากแล้วยังคงเอกลักษณ์อยู่นะครับยังไม่ชำรุดทรุดโทรมไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาพี่พุทธเมื่อแต่คุยกับไกด์เราอยู่ครับถามข้อมูลนะว่าตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นอย่างไรพี่พุทธเป็นไงได้ข้อมูลยังครับพี่
ก็ยิ่งทำให้เรามีความศรัทธามากขึ้นใน
อ่า
วัดแห่งนี้
ครับ
โดยเฉพาะตาสัญลักษณ์ในรัชกาลที่ 5 นั้นถือว่ามีความสำคัญมากๆซึ่งหลายท่านมาวัดแห่งนี้เองเนี่ย
ครับครับ
ครับ
ก็พลาดโอกาสนี้ไป
ครับ
ส่วนใหญ่เข้ามาด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนี่คือตราสัญลักษณ์นั่นเอง
ครับใช่ครับ ครับด้านหน้าและด้านหลังครับ
คือจะมาดูแต่ด้านหน้าดูเสร็จแล้วก็ไปแต่ความสำคัญคืออยู่ด้านหลังตรงนี้
ใช่ครับ
โอ้โห
เนี่ยเราเห็นไหมฮะน้องตั้มเห็นว่าวันนี้เราได้มีโอกาสย้อนเวลาอีกหนึ่งสมัยในสมัยรัชกาลที่
สวยสดงดงามมากครับ
5 นั่นเอง
ครับ
เรามาอยู่ตรงนี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้อง
ขนลุกครับ
ประชาชนกัมพูชา
ขนลุกครับ
นี่เราเข้ามาถึงจุดสำคัญเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราอยากจะเข้าไปถ้าราวีระนี่
ครับผม
นี่
อยากจะเข้าไปดูในที่อุโบสถด้วย
ครับได้ครับได้ครับ
นะครับในวัดว่ามีวิจิตรความงดงามอย่างไร
แต่จริงๆแล้วเรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเราเหมือนเราได้ย้อนอดีตมาอยู่ในสมัย
ครับ
ครับ
นั้นเลยนะ
ใช่ครับผม
เหมือนเนี่ยประเทศไทยของเราอยู่นี่นะ <laughs> ใช่ไหมพี่ละ
ครับผมครับ
แต่ตอนนี้เป็นของเขาไปแล้วไม่ใช่ของเรา
ความเก่าหรือว่าความที่เป็นศิลปะยังหลงเหลืออยู่
แต่ยังอยู่นะยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างไม่ชำรุดทรุดโทรมไปเลยนะ
ยังอยู่ ถ้าเราย้อนเวลาได้ก็เหมือนสมัยที่สัก 10-20 ปีของเรานะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่ามีอะไรสวยสดงดงามมากอีกครับสำหรับวัดแห่งนี้ครับ
นอกจากบางงานทำนาอย่างเดียวเลี้ยงหมูด้วยครับ
หมูด้วย
ดากีจูงกะตะติงตะติงเนงเนงสวัสดีแฟนเพลงปูไปอานายเนียงจะแต่งกลอนร้องไกลภาษาไทยจำเรียงสื่อสารสำเนียงส่งเสียงทั่วแดนชัดชัดชาพาเพลินเบรินเชิญแฟนเอาเสียงซอคลอแคนเป็นศิลปะอีสานใต้เป็นลงยัวตุกจูนปุกคุณมานา
เดียเนี่ยไม่นี่ก่อนเดีย อันนี้โบสถ์เนาะ โอ้ผมดูซับเพลินเลยคุณผู้ชมครับพี่พุทธหายไปไหนไม่รู้เนี่ยผมเมื่อแต่ดูศิลปะความสวยสดงดงามที่ถูกสลักและจารึกไว้บนผนังโบสถ์แห่งนี้ครับเดี๋ยวเราไปตามหาพี่พุทธครับพี่พุทธทิ้งผมอีกแล้วครับเนี่ย
ย
มาแล้วมานี่
เอ้าอยู่นี่เหรอโอ้โห
นี่คือส่วนที่ทางลาวิระได้บอกว่ามีความสำคัญนะฮะเป็นภาพผนังที่อยู่ข้างโบสถ์เป็นร้อยปี
แหม อยู่ตรง ครับ โอ้โหงี้ต้องถ่ายไว้ก่อน เหรอฮะ
นะเป็นร้อยปีซึ่งหลายท่านก็เห็นว่า
อืม
ความภาพที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็ป้องกันไว้นะฮะนี่ก็คือภาพต่างๆที่จะเห็นว่าเก่าแก่เป็นร้อยๆปีนะครับใครที่เข้ามาในวัดช้างเผือกนี้ก็จะเห็นภาพสิ่งพวกนี้เกิดขึ้นโดยเฉพาะตะแกรงเหล็กนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่กั้นไว้
ครับ อืม
เพื่อป้องกัน
ก็เป็นภาพวาดนะครับถ้าเกิดว่าเรามาดูแล้วมาจับมาสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยรูปร่างก็จะรอก็จะละจางหายไป
ครับ
จำเป็นที่ต้องเอาตะแกรงเนี่ยมากันไว้
ครับ
นะครับก็ยังดูสวยสดงดงามอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับนี่ก็คือความสำคัญอีกอย่างหนึ่งของที่นี่ครับ
อืม ครับ
ดากีจูกะตะติงตะติงเนงเนงสวัสดีแฟนเพลงผู้ไปอนายเนียงจะแต่งกลอนร้องไกลภาษาไทยจำเรียงสื่อสารสำเนียงส่งเสียงทั่วแดนชัดชัดชาพาเพลินเบรินเชิญแฟนเอาเสียงซอคลอแคนเป็นศิลปะอีสานใต้
โอ้พี่พุทธ
มาเลยครับตอนนี้ต้องมีโอกาส
จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับพี่พุทธครับ
ครับ
มาแล้วไม่ได้เข้าเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงนะ
สิ่งนี้คือสิ่งที่วัดช้างเผือกเองเนี่ยหลายท่านที่มาต้องบอกว่าความงดงามความเก่า
อือ ครับ
ของวัดแห่งนี้เนี่ย
อือฮะ
สมที่เราได้มาโอกาสกราบนมัสการ
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสมาชมศิลปะในสมัยรัชกาลที่
อืม
5 ซึ่งมีความสำคัญของ
ครับ
เจ้าพระยาอภัยภูเบศรภาพต่างๆนั้นจะเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าอีกส่วนหนึ่งและความเก่าของวิจิตรความงดงามนั้นเดี๋ยวเราจะมาชม
อ๋อ ครับ คือ เราดูเนี่ยพี่พุทธครับ
ฮะ
การแกะสลักของเขาเนี่ยเขาจะไม่ได้เขาจะเป็นการนูนออกมาเลยนะจะไม่ได้แค่แกะสลักแค่ให้เห็นเป็นร่องรอยนะแต่ว่านี่จะมองเห็นเป็นนูนออกมาเหมือนแกะสลักไม้ที่แบบ
ยังเป็นไม้
อ่อนช้อยมากๆเลยที่นี่ครับเสาทุกต้นที่นี่จะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับโอ้โหนับดูซิครับมีกี่เสาครับ
ครับ ถ้าดูเสา
2 4 6 8 10 12
แปดเราต้องบอกว่าเรามาถึงอุโบสถ
ครับ
ต้องตั้มสิ่งที่เราลืมถอดหมวกนะฮะ
ลืมครับคุณผู้ชมลืมถอดหมวกครับ
ลืมถอดหมวก
แล้วก็ต้องมากราบไหว้ พระกันก่อนนะครับ
ครับ ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ
โอ้โห
วัดช้างเผือกนั้นเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับเราได้เห็นภาพที่งดงาม เห็นวัฒนธรรมท้องถิ่น
ครับ
เป็นร้อยปีที่เรามาอยู่ตรงนี้โดยเฉพาะพี่ลาวีระเอง
อืม
ครับผม
ก็อยู่กับพวกเราตรงนี้
ครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
พี่น้องชาวกัมพูชานั้นจะมาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ในช่วงเวลาไหนบ้างครับ
โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็คือเข้าพรรษา
ครับ
ออกพรรษา
อืม ครับ
และเทศกาลต่างๆไม่ว่าวันพระ8ค่ำ15ค่ำ
ครับ
หรือวิสาขบูชามาฆบูชาครับ
อืมนั่นแหละครับก็ยังคงใช้เป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วก็ใช้ทำพิธีกรรมทางศาสนา
ครับผม ครับผม ครับผม
เอาละครับนี่ก็คือความสวยสดงดงามของวัด ตำไรซอแห่งนี้ครับโอ้โห
ครับเรียกว่าวัดช้างเผือก
เรา ใช่ครับเราได้ความรู้จากพี่ราวีระเป็นอย่างมากเลยครับอ่ะ
เดี๋ยวมาดูภาพ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศสวยๆภายในนี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชม ไปชม ที่อื่นที่ต่อไป
ดากีจูนกะตะติงตะติงเนงเนงสวัสดีแฟนเพลงปูไปอานายเนียงจะแต่งกลอนร้องไกลภาษาไทยจำเรียงสื่อสารสำเนียงส่งเสียงทั่วแดนชะชะชาพาเพลินเบรินเชิญแฟนเอาเสียงซอคลอแคนเป็นศิลปะอีสานใต้เป็นโลงยัวตุกจูนปุกคุณมานายเอ้ย เป็นโลงยัวตุกจูนปุกคุณมานายลือกำจรกำใจฉันง่ายเมนตีนมาเจอมันเจอแต่ในมืออับแด